สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ดศูนย์สี่ Channel Blog นะคะ วันนี้อิงจะมาเปิดกล่อง Channel นะคะ Chanel นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ใบนี้อิงได้มาจากช็อปนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ใบนี้ เอ่อ เดี๋ยวอิงขอบอกก่อนนะคะว่าอันเนี้ยดอกเนี่ย ดอกคาเมเลียเนี่ย ตอนนี้เขาทำมาจากกระดาษแล้วนะคะ ไม่ทำมาจากผ้าแล้วนะ เห็นไหมคะ กล่องก็เหมือนกันนะ ดอกที่กล่องก็ทำมาจากผ้า ทำมาจากกระดาษเหมือนกันนะคะ ส่วนถุงกระดาษนะคะ ถุงกระดาษเขาจะไม่เป็นเงา ไม่เป็นแบบด้านๆแล้วนะคะ ไม่เป็นแบบหนาๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นถุงธรรมดาเลยเนาะ เป็นสีดำ อันนี้ ถุงกระดาษนี้น่าจะเปลี่ยนมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะปีหนึ่งได้แล้วนะคะ ที่เปลี่ยนมาเป็นถุงกระดาษแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นถุงกระดาษแบบ เป็นแบบเคลือบอะค่ะ จะหนากว่านี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการลดต้นทุนของ Chanel หรือเปล่า โอเคค่ะ เรามาเปิดกล่องกันเลยค่ะ ทางช็อปเวลาเขามัดอะ เขาจะมัดไม่แน่นนะคะ เขาจะมัดแบบทีเดียวแล้วหลุดเลย แบบเปิดสบายๆเปิดกันเลยค่ะ ตาเนว กล่องเล็กๆแบบนี้ก็คือ เอส แอล จี นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นแคร์บุ๊กนะคะ เนียว เรามาเปิดกันเลยค่ะ ตาเนว สวยไหมคะเพื่อนๆ มันคือกล่องใส่แว่นนั่นเองค่ะ เออ กล่องใส่แว่นเนี่ย อืม เขาน่าจะผลิตเมื่อตอนต้นปีไหมคะ แต่เขาน่าจะมีผลิตมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นหนังสีดำนะคะ คาเวียร์นะคะ อะไหล่เงินเนาะ ตอนนี้ที่เห็นรุ่นนี้เนี่ยทำมาแต่อะไหล่เงินนะ ยังไม่เห็นอะไหล่ทองนะคะ เปิดดูข้างในเลยค่ะ เป็นแม่เหล็กนะคะ ด้านข้าง เดี๋ยวเอาผ้าอ้อมออกก่อนนะ ด้านข้างก็จะเป็นทรงนี้นะคะ เป็นทรงกระเป๋าใส่แว่นเนาะ ตรงก้นเขาจะไม่มี ดิเมนชัน อะไรนะคะ จะเป็นแบบแบบนี้เลยนะคะ เงาไหมคะ นี่ ด้าน ด้านหลังจะมี smile pocket ด้วยนะคะ กระเป๋าใส่แว่นอันนี้ทรงใหญ่อยู่นะคะ พออิงไปที่ช็อป เขาบอกว่าใบเนี้ยเหลือเป็นใบสุดท้ายในช็อปเลย วันนั้นโชคดีมากเลยค่ะที่ได้ เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยเป็น rare item เลยนะคะ หายาก วันนั้นไปโชคดีมากเลยอะค่ะ เอส เอ ใจดีเอาออกมาให้ เราก็เลยโปะเชะได้มาเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้อิงจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าเขาใส่อะไรได้บ้างนะคะ อันนี้อิงเอาแว่นมาแล้ว อันนี้เป็นแว่นทรง oversize นะคะ อันนี้ oversize ของกุชชี่นะคะ อันนี้ oversize มากกว่านี่เห็นไหม อันนี้เป็น Chanel นะคะ เรามาใส่ Chanel ก่อน ด้านในนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ เอส แอล จี นะคะ เขายังไม่ทำ plate เป็น plate ออกมานะคะ หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าชิปนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ชิปเนาะ เขาเป็นแค่ plate เองอะ อันนี้นะคะ เป็น holo สามหนึ่งของใหม่เอี่ยมเลยค่ะ holo สามหนึ่งนะ เดี๋ยวอิงลองใส่แว่นให้ดูเนาะ ประเด็นที่เราซื้อมาอันนี้คือเราจะต้องใส่แว่น นี่ ใส่แว่นอันเดียวอะ เต็มแล้วอะค่ะ <laughs> เต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างอื่นเข้าไปด้วยเงี้ยค่ะ กลัวว่าแว่นจะเป็นรอยไหมคะ เราควรจะใส่อย่างเดียวเนาะ จบ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่แว่นเนาะ สมมุติว่าเราไม่ใส่แว่น เราจะใส่เป็นตัวอื่น อันนี้เป็น card holder มีซิปนะคะ ของ Chanel สีแดงเบอร์กันดีเงามาก อันนี้ลองใส่ดูนะคะ ไม่ได้นะคะเพื่อน เพื่อนๆไม่ได้นะคะ ลองใส่ coin purse นะคะ ซิปปี้นะคะ ซิปปี้นะคะ เพื่อนๆคะ มันยัดไม่ลงค่ะ มันยัดไม่ลงค่ะ อันนี้ล่ะคะ เป็นกระเป๋าตังค์เนาะ ไม่ได้ล่ะค่ะ เพื่อนๆคะ แต่ทำไมเราเห็นรีวิวอื่น เขาใส่ได้กันล่ะ ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ อ่ะ ทีนี้เราลองดูแว่นทรง oversize มากๆเลยนะคะ ทรงเนี้ยค่ะ มันไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้วนะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ได้พอดีเลยค่ะ เต็มเป๊ะเลยค่ะเพื่อน เต็มเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกล่องใส่แว่นเราก็ควรจะใส่แว่นนะคะ ใส่อย่างอื่นไม่ได้เลยอะค่ะ อันนี้นะคะเป็นอะไหล่เงินนะ สายของเขาจะสายเล็กๆเนาะ ไม่ใหญ่นะคะ สายของเขาก็จะเป็นทำมาจากหนังคาเวียร์เหมือนกันนะคะ โอเค ก็มารีวิวให้เพื่อนเพื่อนดูนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะอยากได้รุ่นนี้กันอยู่ ลอง ลองไปลองที่ช็อปกันดูเนาะ แต่อิงคิดว่าใบนี้น่าจะใส่ได้แค่แว่นอย่างเดียวอะค่ะ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็น accessory อะค่ะ ก็คือใส่เฉพาะแว่น ถ้าเราอยากใส่กระเป๋าแบบ ก็ต้องเป็นอีกใบหนึ่งนะ ในความคิดของอิงนะคะ ก็เป็นต้องเป็นอีกใบหนึ่ง เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาเขาสะพายกระเป๋าสองใบอะ accessory ใบหนึ่งแล้วก็เป็นใบแบบใบจริงใบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ของ แล้วก็ใส่สะพายเก๋ๆใบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจคนทำคลิปหน่อยเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ